สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับเรือขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมโอเคแล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมใครชอบสีไหนนะครับพี่นนท์พับไว้สามสีนะครับผมมีสีชมพูสีเหลืองสีขาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมพี่นนท์จะใช้สีขาวในการพับให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรามาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลย เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บโอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรานำกรรไกรมาตัดได้เลยนะครับผม ชึบโอเคครับผมอันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราไว้พับอะไรได้นะครับโอเคนะครับผมพอเราตัดออกแล้วก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราพับสามเหลี่ยมเพื่อสร้างรอยตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลย เล็งให้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคเปิดออกมาก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นรูปกากบาทนะครับจากนั้นนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับด้านมานะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับผมพับครึ่งกระดาษนะครับทั้งสองข้าง นี่ โอเคครับผมข้างนี้ได้แล้วนะครับผมเราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เล็งขอบให้ตรงก่อนนะครับผมเล็งขอบได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นพลิกกลับด้านมาด้านเดิมนะครับปึ๊บ กดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับผมปึ๊บนี่มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับขั้นตอนต่อไปให้เราพับเข้ารวบในลักษณะนี้เลยปึ๊บ กดลงนะครับปึ๊บนี่ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้เลย รีดตรงหัวก่อนนะครับผมแล้วก็รีดด้านข้าง โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอาเหลี่ยมข้างบนนะครับผมมาชนกับขีดด้านล่างนะครับผมพับสามเหลี่ยมลงนั่นเองนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผมให้เราพับตรงขีดด้านล่างนะครับผมเอาเหลี่ยมมาชนปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคจากนั้นเราก็รีดด้านบนได้เลย ปึ๊บ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดกระดาษตรงนี้เลยนะครับนี่เปิดกระดาษตรงนี้นะครับผมให้เราเปิดขึ้นไปนะครับปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราเอานิ้วสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้เลยปุ๊บทั้งสองข้างนะครับผม ปุ๊บนี่มันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคพอเราเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วนะครับผมทั้งสองข้างนะครับเราก็ บีบลงเลยนะครับผมบีบลงในลักษณะนี้ปุ๊บ นี่โดยให้เส้นนี้นะครับผมตรงกับเส้นด้านล่างนะครับ ปุ๊บ นี่เลยครับผม นี่นะครับผมเส้นนี้ยังตรงอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ นี่ให้ได้สามเหลี่ยมในลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับผมปึ๊บนี่มาชนหัวชนหัวตรงนี้เลยนะครับมุมชนมุมนะครับผมตรงนี้จากนั้นนะครับผมเราก็บีบลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมเส้นนี้มันก็จะยังตรงอยู่นะครับผมตรงในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ โอเคได้แล้วเราก็รีดนะครับ ปึ๊บ นี่แบบนี้เลยครับผม โอเคครับพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะพับสามเหลี่ยมนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับผมข้างนี้กับข้างนี้นะครับ เอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขอบด้านในนะครับ พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลยปึ๊บ ก็รีด โอเคนะครับผมให้เราพับทั้งสองข้างเลย ปึ๊บ นี่พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะเอาขอบนี้นะครับมาชนกับขีดด้านในนะครับผมตรงนี้เลย ให้เราทำการ พับขึ้นไปนะครับปึ๊บนี่ นี่นะครับผมเหลี่ยมก็เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ โอเคเราก็รีดได้เลยปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับให้เราเปิดกลับมานะครับปึ๊บ นี่เปิดไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็พลิกกลับด้าน ปึ๊บโอเค จากนั้นนะครับผมเราก็จะเอาขอบด้านล่างนะครับผมไปชนกับขีดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับให้เราพับตามรอยเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ นี่หัวก็แหลมเหมือนเดิมนะครับผมทั้งสองข้าง โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะพับสามเหลี่ยมข้างบนนะครับผมนี่สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับ เราจะพับเข้าแบบนี้เลยนะครับปึ๊บนี่ ก็รีดตรงนี้เลย ปึ๊บโอเคจากนั้นนะครับเปิดออกมานี่ก็จะได้ขีดมานะครับผมจากนั้นเราจะเอามุมเหลี่ยมนี้นะครับผมมาชนกับขีดตรงกลางนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้ขอบบนก็ยังชนกันเหมือนเดิมนะครับแบบนี้เลย ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นให้เราพับสามเหลี่ยมตรงนี้ลงนะครับผมตามขีดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ ก็รีดนะครับผม ปึ๊บรีดเสร็จแล้วเปิดออกไว้นะครับปึ๊บนี่แบบนี้นะครับให้เราทำทั้งสองข้างเลยนะครับผม ปึ๊บนี่เห็นไหมครับเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขีดด้านในนะครับ พับเข้าแบบนี้เลยปึ๊บก็รีด โอเคพอรีดได้แล้วเปิดมานะครับเราก็เอามุมนี้นะครับผมมาชนกับขีดด้านในนะครับ ขอบบนก็ยังชนกันเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยแล้วก็รีด โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็พับสามเหลี่ยมเข้ามาเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รีดปึ๊บแล้วก็เปิดไว้นะครับปึ๊บนี่ โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะพับตัวนี้นะครับผมนี่สามเหลี่ยมตรงข้างล่างนะครับผมให้เราพับขึ้นไปเลยนะครับผมมามาถึงตรงนี้นะครับ พับขึ้นไปในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับเห็นไหม ขอบขอบอันนี้นะครับผมก็จะมาชนกับขอบตรงนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับพับขึ้นแบบนี้เลยปึ๊บ นี่โอเคครับผม โอเคครับผมพอเราพับขึ้นได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับนี่สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ดันขึ้นไปด้านบนนะครับผมทั้งสองข้างเลยปึ๊บนี่โอเค จากนั้นนะครับผมเราก็เอาสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับพับล็อกมาปึ๊บนี่แล้วก็รีดนะครับ ทั้งสองข้างเลย พับลงมาปึ๊บแล้วก็รีด โอเคนะครับผมนี่พอเราพับล็อกได้ทั้งสองข้างแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็หมุนขวามา ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดตรงนี้นะครับ โอเคที่เราพับล็อกไว้นะครับผมเราก็จะพับลงไปนะครับ เราก็จะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขีดด้านในนะครับ พับสามเหลี่ยมเข้านั่นเองนะครับผมปึ๊บ นี่เราก็จะพับลงเข้าไปในลักษณะนี้นะครับเอาขอบด้านนอกนะครับผมมาชนกับขอบด้านในนะครับผมพับลงนั่นเองนะครับโอเคข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผมให้เราพับทีละข้างนะครับผมมันจะพับง่ายนี่นะครับผม พับสามเหลี่ยมลงไปแบบนี้เลยปึ๊บ นี่นี่นะครับผมทั้งสองข้างนะครับพับลงในลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นเราก็บีบ ตรงกลางลงเลยนะครับปึ๊บ นี่ นี่แบบนี้เลยนะครับผม ทันไหมครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่นนท์ทำให้ใหม่นะครับปึ๊บนี่เมื่อกี้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมนี่ให้เราเปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมนี่เอาขอบนี้มาชนกับขีดตรงกลางด้านในนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเองปึ๊บ ให้เราพับทั้งสองข้างก่อนนะครับ ให้เราพับเข้าทั้งสองข้างก่อน ปึ๊บ นี่ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยจากนั้นนะครับผมเราก็บีบตรงกลางลงไปด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่พอได้แบบนี้แล้วเราก็บีบปึ๊บนี่ โอเคขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดออกมานี่ตอนนี้ก็เป็นเรือแล้วนะครับผมเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็เอานิ้วแหย่ตรงนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บจากนั้นนะครับผมให้เราเอานิ้วทั้งสี่นิ้วนะครับผมดันออกมาปึ๊บ นี่ดันตรงกลางออกมาในลักษณะนี้นะครับปึ๊บโอเคครับผมพอดันออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราก็พลิกมามาดันตรงนี้อีกนะครับปึ๊บ นี่เราก็เอานิ้วกดตรงนี้ลงได้นะครับ ปึ๊บนี่ เราก็กะข้างบนให้เท่ากันนะครับผมให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับในลักษณะนี้เลยปึ๊บนี่ โอเคนี่พอเท่ากันแล้วนะครับผมแล้วก็เอานิ้วบีบได้เลยนะครับ เอานิ้วบีบแต่งให้มันเป็นทรงนะครับผมปึ๊บ นี่บีบให้มันเป็นขอบแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเรือขายก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งหมดสามสีนะครับโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมก็พับไปตั้งโชว์กันได้นะครับผมเป็นเรือขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ